ฤดูกาลฤดูกาลที่แล้วใช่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 
สวยมากนะ อ่า
เสื้อสวย
ใช่ใช่
คนใส่ด้วยสิ
คนใส่อะสวยมาก
สวยมาก
ก็เป็นไม่มีเหตุผลอะไรไอ้บอลมันให้ใส่
อ่า
นะโปรดิวเซอร์เราเนี่ยมันให้ใส่คือผมใส่เสื้อตัวไหนคือมันมันก็จะแบบอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของไอ้วอลมันเลย
เออ
ผมน่ะไม่อยากใส่หรอกแต่มันเห็น
ฮะ
อาจจะโกรธแค้นหรือเปล่า
ว่าผมใส่เสื้ออาร์เซนอลเนี่ยโดนไปห้าหนึ่ง
อื
เหรอ
อ่าสัปดาห์ที่แล้วผมใส่เสื้อสเปอร์
ม
แพ้เลย
ก็แพ้เลย
ก็แพ้แมนยูคาบ้านไง
อืม
อืมแล้ววันนี้ล่ะ
เนี่ย มันเลยให้ใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แมนยูอ่ะ สงสัยพี่ว่าเจี๊ยบไหมก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามันจะแบบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบไหม
หวานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเขาว่าหวานเจี๊ยบไหม
หวาน
ว่าไหนไหนน้องติ๊กลงให้คำจำกัดความ
หวานเจี๊ยบเหรอ
ฟุตบอลเนี่ยหวานเจี๊ยบนี่มันคืออะไร
เออ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบก็เหมือนประมาณว่าอะไรอะเขาเรียกอะไร
เจี๊ยบหวาน
ชนะสบายชนะง่ายๆ
ชนะสบายเออใช่ใช่เล่นง่ายๆอะไรอย่างงี
เอ้ อ
ก็พี่ชายคุณเจมส์ลาลิก้าไง
เออ
อืม
อ่าเล่นสนุกกับเพื่อนอยู่คุณเจมส์เดินเข้าไปทักโอ้โหตบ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 หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เออเออ เออ
วันรุ่งขึ้นมาถามเออเป็นไงได้ไหมอะไร
เออ
เละเละเละ
โดน
โดน
ไอตัวนี้ใช่ไหมที่หยิบลูกขาวมาฝนอ่ะ
ไม่ใช่
แล้ว
แล้วฮัดเดอร์ฟิลด์ติดต่อมาที่แซมอะไรได้อะไรบอกว่า ผมไม่ทำดีกว่าผมไม่สามารถช่วยทีมให้คุณหนีตกชั้นได้หรอก
ไอ้พูดอย่างนี้เลยเหรอรู้สึกช่วงนี้ชีวิตพี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ค่ะชื่อแฮร์รี่เคนหน่อยค่ะ
โอ้ยเคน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 
ให้พูดถึงเคนหน่อยนะแมว
เฮ้ยแต่ฤดูกาลที่แล้วเขาก็อย่างนี้นะเพราะแบบพอเหมือนแบบกำลังไล่เรื่องของอ่าดาวซันโวแล้วก็เจ็บก่อน
อ่า ก็ไปเจ็บใช่ป่ะ
เจ็บ
ใช่
นี่เขา
แล้ว
ใช่
อุตส่าห์ลบอาถรรพ์เดือนอะไรอ่ะสิงหาคมหรืออะไรอ่ะ
ใช่ทำได้ทำได้
ใช่ใช่
เล่นตาตาแรกตาแรกสู้หมดเลย
ทุ่มทุ่มหมด
โดนกินโดนกิน พี่ติง
สายสอง
พี่ติง ขอยืมสักสามร้อย <laughs> ตาแรกมึงยืมกูแล้ว
เมื่อกี้ลุกขึ้นไปชี้หน้าด่ากรรมการเลยอ่ะ
เนี่ยอ่า อ่า
เดี๋ยว
ฮะ
เรายังไม่ได้เตรียมกันนะอันเนี้ย <laughs> จริงๆจริงๆว่ามันมันมองว่ามันง่ายไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่แต่
เหรอไม่มีเออเออเหรอเหรอ เหรอ
อ่าง่าย
ก็อยู่
อืม
ไปนะ
ที่ว่ามุมมองของกรรมการว่าแบบ
อ่า
พี่
จะให้หรือไม่ให้เออ
พี่เห็นแล้วกูจะเล่นแล้วจะเล่นเลยนี่ละ
แต่เล่น <laughs> ไม่แต่แต่จริงๆจริงๆมองมันว่ามันว่ามันง่ายไปจริง
เห็นละมันมันอ้อมหลังไปมันจะหยิบขึ้นมาเล่นมันจะเล่นตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล ตังกุยเรียกมาเพชรตังกุยเรียกมาเพชร
อันนี้ อันนี้คือไวเลสใช่ไหม
เออเอออ่ะ
พี่นี่ไงพูดถึงอะไรหลุดจำได้เลยตอนเรียนมหาลัยไปรอรถตรงสี่แยกบางนา
บุ
รออ่า รอรถเมล์อยู่ข้างบนเนี่ย ผู้ชายเขาเฮ้ย เสลดแม่งลงกลางหัวกูเงี้ย
อันนี้คือเรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงโคตรเซ็งเลย
ไม่ผู้ชายนั้นอยู่ไหน
ดีนะตรงนั้นร้านอาหารพวกขายของเยอะพี่ครับร้านร้านก๋วยเตี๋ยวผมขอน้ำล้างหัวเลย คนนี้พาเล
ใช่ใช่
เกมรับดีมาก
ซเล่นดี
ใช่
อ่ะ
คืออย่าลืมว่าเขาเคยชนะแมนซิตี้มาแล้วเขาก็ต้อง
อืม
ใช่
มั่นใจในตัวเองว่าเฮ้ยขนาดแมนซิตี้กูทำแล้วทำไมลิเวอร์พูลจะทำไม่ได้
ใช่
ทำแค่แตะให้เอง
แปะให้
แล้วแรชฟอร์ดทำเองทุกอย่างเลย
จริงๆดาโล่ประมาณ
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือแล้วกอด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลูกเนี้ย
เอ้ยแต่ลูก
คอมคอมเมนต์มาเยอะนะฮะก็เดี๋ยวเราคงอ่านอ่านอ่านได้ไม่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 ครบนะแต่ว่าก็พยายาม
อ่าลองอ่านได้อ่าน มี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 เป็ดกากมีอะไรไหม
อืม โอ้ยมีเยอะเลย
มี
ยังมีอีกเหรอ
ค่ะ
เอ่อด่ากันก็เริ่ม
อะไรวะ
มีมีคนบอกว่า
มีแล้วนะ
แค่ครึ่งแรกอย่าเพิ่งเห่า
อืม โอ้โห
เมีย
คาสัน
ที่ห้าแล้วไอ้ซื่อบื้อใครว่าชนะยังอยู่ที่หกไฟ คุณบุรณิตคุณบุรณิต
คุณป้าหมูอ่า
กุยมึงใส่ชุดนี้บ่อยๆนะครับ
พี่กุยถอดเลยถอดเลยเปลี่ยน
ไอ้วอลมันเอาไม่ให้ใส่อ่ะเอเวอร์ตันเนี่ยทดเวลาไปแปดนาที
เพิ่มยิงเพิ่มใช่ไหม
โอ
เก้านาทีเลย้นะ
อ๋อเหรอ อืม
มีใคร
แล้วก็เอเวอร์ตันมายิงตีไข่แตกได้
ครับ
ต้องถามว่าแบบมีใครตายหรือเปล่าคะ
เออนานนานนะ
พักนานมาก
นานมาก
อาจจะมีคนเจ็บมีคนเจ็บอืม
ก็กิลฟี่ซิกูซันมายิงตีไข่แตกนะหลังจากที่ไซแฮมป์ตันเนี่ย
ฮะ ครับ
อืม
เป็นสามแต้มที่สำคัญของเซาท์แฮมป์ตันเลยนะ
ได้ประตูที่สองเนี่ย
ค่ะ
แล้วเขา confirm แล้วด้วยลูคัสดินยิงประตูเอง
อ่าในเกมน้าแมวก็มีลูคัสดิว เรียบร้อย
เหมือนกัน
อืม
ติดลบ
ติดลบหนึ่ง
เรียบร้อย ก็ อ่ะก็
บวกแดง
บอก
อ่ะเอาเข้าไปต่อนะฮะอ่ะโอเค
อืม คนไทยเนี่ยจะเก่งเรื่องประชดประชันคิดคำอะไรที่มันโดนใจ
เอาเข้าไป อ่าอ่า เยอะ นะ
อืม
เอ่อใครในนี้เกิดทันเห็นหงชูถ้วยลีกมั่งเออ
อืม
อืม
กองแช่งไปนอนได้แล้วเอออ้าวเอาอีก
สรุปก็คือมันดูบอลกันหรือเปล่าวะเนี่ย
อ่านะอ่ะ
คือแบบว่ารอดูผลอย่างเดียวแล้วก็
อืม
พิมพ์รอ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 กันเออนั่นแหละ
คนเด็กสมัยนี้เป็นอย่างนี้เยอะนะ อืม
อะไรนะ
เด็ก
เนี่ยเป็นอย่างนี้เยอะพวก
เยอะเยอะ
คีย์บอร์ดพวกสิงคีย์บอร์ด
เขาแบบว่าเหมือนกับว่าแข่งกันว่าอ่าใครด่าเจ็บกว่ากันอะไรเงี้ยนะก็จะชนะ
เกียนคีย์บอร์ด
เอาจริงๆว่าการที่ด่าแรงๆเนี่ยไม่เจ็บเท่าแบบเชือดนิ่มๆคือพูดแบบเบาๆติ๊กรู้สึกว่า
เหรอ ไหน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 ติ๊กลองหน่อยดิ
จริงคือยังไม่คิดคำมาเลยหนูด่าคนไม่เป็น
เออ เดี๋ยวก่อน
เพื่อนนิ่มๆอย่างเช่น
ไม่เชือดนิ่มๆ
พี่ติ่งขอหน่อยพี่
โอ้ยซากโอ้ยซาก
อันนี้อันนี้คือนิ่มแล้ว
นิ่มแล้ว
อ่าอยู่จนจบคู่สุดท้ายเปล่า
ไม่นะไม่นะ
ไม่ฮะ
ไม่อ่ะ
หมดนี่แหละเดี๋ยวก็ไปละนะฮะ
เออ ฮะ นั่งมาสามชั่วโมงแล้วให้กูไปเถอะ มึงจะเอาอะไรนักหนา เหมือนพี่อ่ะพี่เวลาสมมติว่าเพจพี่ไปด่าใครเงี้ย
อ่า เหรอ อ่า
เออเวลาคนเข้ามาด่าโอ้ยผมผมไม่ได้ทำแอดมินทำ
ผมผมไม่ได้
ไม่หรอกกูทำคนเดียวนี่ ไม่มี
ไม่ใช่
จริงๆเราเราก็ใส่
ไม่มีตังค์ไปจ้างแอดมิน
เราก็ใส่เต็มที่เลย
เออ
ไม่เป็นไรเราก็อ้างคนอื่นไปพี่เนี่ย
เออใช่
เวลาเวลามีคนไอ้นี่ไงเวลาคนด่าเราจะบอกโยนให้แอดมินไปแต่จริงๆอ่ะ
อืม โยนไปเอออย่างนี้ปลอดภัย
อืม
มีไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่ไม่มีใครรู้หรอก
เออเออเออปลอดภัย
เออจลัด
นะ
อืม
แม่
มีเอาจริงๆเรื่องหน้าผากเนี่ยเวลาหนูไลฟ์อะ
มาเพิ่มความสดชื่น
ทำไม
แฟนเพจจะบอกว่าติ๊กติ๊กช่วยขยับหนีจากไฟได้ไหม
หรอ อ๋อเหรอมันสะท้อนเหม่ง
มันมันสะท้อนมันสะท้อน
อ่าเขาเรียกว่าเหม่งเขาเรียกว่าเหม่งเขาเรียกว่าเหม่ง
เออมันสะท้อนมันเออมันแมนยู
อ่า
อืม
นะ
คือพูดง่ายๆว่ามึงตัวซวย
เฮ้ย
กู
มันชนะ ชนะ
เฮ้ยจริงๆใส่ผิดนะ
เขาต้องการคลีนชีท
เออ
อืม
ฮะ
ใส่ผิดนะ
ถ้าพี่ใส่ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ไปแล้ว
ถ้าพี่ใส่ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ไปแล้วแพ้ไปแล้ว
อ้าวเหรออ่ะดีๆนะใส่แมนยู
เออพี่ใส่ลิเวอร์พูลแพ้ไปแล้ว คือถ้าไม่ใส่แมนยูไนเต็ดเนี่ยถ้าไม่ใส่เสื้อตัวเนี้ยเผลอๆแมนยูนี้ชนะสี่ห้าลูกนะใช่
เป็นไปได้
แดงเดือดขอคุณพิชชี่กับคุณติ๊กมาพร้อมกันน่าสนุก
อ่า
Okay.
แล้วก็พวกเราก็ไม่มีเลยสักคน
อันนี้
คือ คือเราก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราไม่สามารถทำได้
เฮ้ย
เพราะว่างบเรา
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
ก็เราไม่ต้องมาไงพี่
ฮะ
พวกเราไม่ต้องมา
อ๋อกูมาหรือไม่มากูก็ไม่ได้ตังค์อยู่แล้ว
พูดต้องพูดให้ดูดีแบบว่าแมตช์นี้แดงเดือดแมตช์สองหนูไม่อยู่หนูไม่อยู่หนูไปอังกฤษหนูไปอังกฤษ
อ๋อ ฮะเอาดูไปครับ
นะวันพรุ่งนี้ทั้งทั้งเวียดนามเจอจอร์แดนไทยเจอจีน
เชียร์เวียดนามด้วยนะ อ่า ครับ
เจอเวียดนามเหรอพี่ติ่ง
อ้าวเราต้องเชียร์เวียดนามด้วยเพราะว่าเขาเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เหรอ เป็นอาเซียนด้วยกัน
โซนเดียวกับเราอ่าอ่า
แล้วเวียดนามเขาเชียร์เราไหม
เวียดนามเขาแล้วแต่เขาแต่เราเชียร์เวียดนาม
โอ้โหเรานี่ใจกว้างเป็นแม่น้ำเป็นมหาสมุทรจริงว่ะพี่
ถูกต้อง ใช่นี่แช่งเวียดนามเหรอ
ไม่ได้แช่งก็เชียร์
เวียดนามเจอใครนะเวียดนามเจอใคร
เวียดนามเจอจอร์แดน
เจอจอร์แดน
เพจผมตังกุยนะครับน้องติ๊ก
ครับ
อ่าผู้หญิงดูบอล
อ่า
ค่ะ
นะก็ติดตามได้ทางเพจของเธอนะ
ฮะ
ค่ะ
น่ารักมากๆเลยแล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ